สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับนักเรียนทุกคนอยู่กับครูฟิลนะครับ และวันนี้นะครับครูฟิลจะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับสำหรับหัวข้อที่ครูฟิลเตรียมมาสอนนักเรียนในวันนี้มีอะไรกันบ้าง ขอเชิญนักเรียนทุกคนไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าตรรกศาสตร์เนี่ยครับมีความสำคัญต่อวิชาคณิตศาสตร์มากเลย เพราะว่าตรรกศาสตร์เนี่ยเป็นรากฐานและเครื่องมือสำคัญที่ใช้ในการสื่อสารและสื่อความหมายในวิชาคณิตศาสตร์ครับ ซึ่งผู้ที่เริ่มศึกษาตรรกศาสตร์อย่างเป็นระบบนะครับ และได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของวิชาตรรกศาสตร์ ก็คืออริสโตเติลนะครับ ซึ่งเป็นนักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ชาวกรีกนั่นเอง สำหรับการเรียนในครั้งนี้นะครับ จะมีวัตถุประสงค์อยู่สองข้อนะครับ ซึ่งข้อหนึ่งคือบอกความหมายของประพจน์นะครับ และข้อสองคือจำแนกข้อความว่าเป็นประพจน์หรือว่าไม่เป็นประพจน์นะครับ นักเรียนครับ ก่อนที่นักเรียนนะครับจะเข้าสู่บทเรียนของเรานะครับ ครูฟิลอยากให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาประโยคต่อไปนี้นะครับ ว่าประโยคที่ครูฟิลกำหนดให้เนี่ยเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หรือว่าไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับสำหรับประโยคที่ครูฟิลกำหนดให้นะครับ มีสามประโยคได้แก่ค้างคาวเป็นสัตว์ปีก หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง เพื่อนของผมเป็นคนดี ถ้าพร้อมแล้วช่วยกันคิดเลยนะครับ ต่อไปครูฟิลจะเริ่มเฉลยแล้วนะครับ สำหรับประโยคที่เป็นจริงคือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับ และประโยคที่เป็นเท็จคือค้างคาวเป็นสัตว์ปีก จริงๆค้างคาวไม่ใช่สัตว์ปีกนะครับ ค้างคาวคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับ และประโยคที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จได้แก่เพื่อนของผมเป็นคนดีนั่นเอง เป็นไงครับ ถูกกันหมดทุกคนไหมครับ นักเรียนครับ นักเรียนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าครูฟิลเนี่ยให้นักเรียนพิจารณากันไปทำไมว่าประโยคที่ครูกำหนดให้เป็นจริงหรือเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเรามารู้จักคำศัพท์คำศัพท์นี้กันดีกว่าครับ คำว่าประพจน์ ประพจน์ก็คือประโยคหรือข้อความที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งประโยคหรือข้อความดังกล่าวจะอยู่ในรูปประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธก็ได้ นี่คือความหมายของคำว่าประพจน์นะครับ ตอนนี้เรารู้ความหมายของประพจน์กันแล้วใช่ไหมครับ เราลองย้อนกลับมาดูตัวอย่างที่ครูให้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ประโยคที่เป็นจริงนะครับ ก็ได้แก่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองถูกไหมครับ และประโยคที่เป็นเท็จได้แก่ค้างคาวเป็นสัตว์ปีกสองประโยคนี้เราสามารถบอกได้อย่างแน่ชัดว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองประโยคนี้เราถือว่าเป็นประพจน์นะครับ เป็นประพจน์ และในส่วนประโยคที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ เป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเพื่อนของผมเป็นคนดี เราจึงถือว่าประโยคนี้ไม่เป็นประพจน์ ถามว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมเพื่อนของผมเป็นคนดีถึงไม่เป็นประพจน์ บางคนอาจจะคิดว่าเพื่อนเราก็เป็นคนดีนะ เป็นจริง แต่อย่าลืมนะครับ การเป็นคนดีเนี่ย แต่ละคนมีเกณฑ์และความรู้สึกในการตัดสินไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่สามารถบอกได้อย่างแน่ชัดครับว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่ง โอเคนะครับนักเรียน นักเรียนครับ ในตรรกศาสตร์เนี่ย การที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จของแต่ละประพจน์เนี่ย เราเรียกว่าค่าความจริงของประพจน์ครับนักเรียน เช่น สาม เท่ากับหนึ่งบวกสอง ซึ่งเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าหนึ่งบวกสองได้สาม เพราะฉะนั้นเนี่ย สาม เท่ากับหนึ่งบวกสอง จึงเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง หรือเรากล่าวสั้นๆได้ว่า สาม เท่ากับหนึ่งบวกสอง เป็นประพจน์ที่เป็นจริง นอกจากนี้นะครับนักเรียน ข้อความหรือประโยคที่ไม่ได้อยู่ในรูปของประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ ไม่เป็นประพจน์นะครับ เช่น คำถาม คำสั่ง ห้าม ขอร้อง อ้อนวอน ประโยคแสดงความปรารถนา หรือประโยคอุทาน ประโยคพวกนี้จะไม่เป็นประพจน์ จำให้ดีนะครับนักเรียน นักเรียนครับ ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างของประโยคหรือข้อความที่เป็นประพจน์ใช่ไหมครับ แต่ครูฟิลเนี่ยอยากให้นักเรียนช่วยกันมีส่วนร่วมนะครับ ในการพิจารณาว่าข้อความที่ครูฟิลกำหนดมาให้นั้นเนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริง หรือค่าความจริงเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนทุกคนพอสวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็ช่วยกันพิจารณาเนาะว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ ต่อไปครูฟิลจะเฉลยแล้วนะครับ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ไหมครับ เป็นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นดาวพุธเป็นดาวเคราะห์จึงเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง จังหวัดเชียงใหม่ไม่อยู่ในภาคใต้ของประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่อยู่ทางภาคเหนือใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง โอเคนะครับ เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ เก้าไม่เท่ากับสามถูกไหมครับ ถูกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเก้าไม่เท่ากับสามเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง สิบเจ็ดบวกแปดไม่เท่ากับยี่สิบห้าเราลองมาคิดดูครับ สิบเจ็ดบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดบวกแปดเท่ากับยี่สิบห้าใช่ไหมครับ แล้วยี่สิบห้าไม่เท่ากับยี่สิบห้าได้ไหมครับ ไม่จริงแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิบเจ็ดบวกแปดไม่เท่ากับยี่สิบห้าเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จครับ พายเป็นจำนวนตรรกยะ จริงๆแล้วพายเป็นจำนวนอตรรกยะนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จ เซตว่างเป็นสับเซตของเซตทุกเซต อันนี้เป็นความรู้ในบทที่แล้วนะครับ เซตว่างเป็นสับเซตของเซตทุกเซตจริงไหมครับ จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน นักเรียนครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของประโยคหรือข้อความที่ไม่เป็นประพจน์นะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่าครับ ฝนตกหรือเปล่า อย่าเดินลัดสนาม ช่วยด้วย กรุณาเปิดหน้าต่างด้วย ได้โปรดเถิด น่ากลัวจริง ออกไปให้พ้น ขออภัยในความไม่สะดวก อยากไปเที่ยวเหลือเกิน นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ประโยคพวกนี้เราบอกได้ไหมครับว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เราบอกไม่ได้นะครับว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่ง และนอกจากนี้บางประโยคในนี้ครับ ไม่อยู่ในรูปของประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถสรุปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวว่าประโยคพวกนี้ไม่เป็นประพจน์ โอเคนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับตัวอย่างสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ ครูฟิลอยากให้นักเรียนทุกคนช่วยกันพิจารณาประโยคหรือข้อความต่อไปนี้ครับว่าเป็นประพจน์หรือไม่ แต่นักเรียนไม่ต้องหาค่าความจริงก็ได้นะครับ ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ ซึ่งมี ห้า ข้อต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง เดือนสิงหาคมมี สามสิบ วัน ข้อที่สอง เซตว่าง เป็นสับเซตของเซตที่มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง และ สาม ข้อที่สาม ทศนิยมตำแหน่งที่ แปดสิบ ของ ยี่สิบสอง หารด้วย เจ็ด คือ หก ข้อที่สี่ บนดาวอังคารมีสิ่งมีชีวิต ข้อที่ห้า เปิดประตูให้หน่อยครับ ครูฟิลอยากให้นักเรียนทุกคนนะครับพอดวิดีโอไว้แล้วก็ลองหาคำตอบดูก่อนนะครับ ก่อนที่ครูฟิลจะเฉลยให้พวกเรานะครับ เรามาดูเฉลยข้อที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ เดือนสิงหาคมมี สามสิบ วันเป็นประพจน์ไหมครับ เรารู้ว่าเดือนสิงหาคมจริงๆแล้วมีกี่วันครับ สามสิบเอ็ด วันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นประโยคหรือข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ เป็นเท็จใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ดังนั้นประโยคนี้จึงเป็นประพจน์ ไม่ยากใช่ไหมครับ ข้อที่สอง เซตว่างเป็นสับเซตของเซตที่มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง และ สาม ไหมครับ นักเรียนจำอะไรได้ไหมครับ เซตว่างเป็นสับเซตของเซตทุกเซต เพราะฉะนั้นเซตว่างก็ต้องเป็นสับเซตของเซตที่มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง และ สาม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ เป็นจริง งั้นถ้าเป็นจริงเราสามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จใช่ไหมครับ เราจึงสามารถสรุปได้เลยว่าข้อความนี้เป็นประพจน์นะครับ นักเรียนครับสำหรับข้อที่สามเนี่ยครับจะมีความพิเศษหน่อยนึงนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ทศนิยมตำแหน่งที่ แปดสิบ ของ ยี่สิบสอง หารด้วย เจ็ด คือ หก คือตอนนี้เรายังไม่ได้คำนวณใช่ไหมครับ เราจึงไม่รู้ว่าทศนิยมตำแหน่งที่ แปดสิบ ของ ยี่สิบสอง หารด้วย เจ็ด คือ หก จริงๆ หรือเปล่าใช่ไหมครับ แต่ครูฟิลถามหน่อยนึงครับ หลังจากที่เราคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะรู้ไหมครับว่าตำแหน่งที่ แปดสิบ คือ หก จริงๆไหม รู้แน่ๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราคำนวณเสร็จเราสามารถบอกได้อย่างแน่ชัดว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงเป็นประพจน์นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบค่าความจริงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราคำนวณเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทราบค่าความจริงนะครับ ครูฟิลก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าตำแหน่งที่ แปดสิบ จะเป็น หก จริงๆ หรือเปล่านะครับ และตัวอย่างที่สี่นะครับ บนดาวอังคารมีสิ่งมีชีวิต ตัวอย่างนี้ก็คล้ายๆกับข้อที่สามเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเกิดเรามีการสำรวจโดยใช้นักวิทยาศาสตร์ขึ้นไปสำรวจบนดาวอังคาร หรือว่าทำการทดลองอะไรสักอย่างเนี่ย สุดท้ายแล้วเราจะทราบแน่ชัดใช่ไหมครับว่าสรุปแล้วดาวอังคารมีสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เป็นประพจน์นะครับ แต่เพียงแค่เป็นไงครับ ต้องรอการสำรวจใช่ไหมครับ ค้นหาความจริง แต่สุดท้ายแล้วเราจะสามารถบอกได้ว่าสุดท้ายมีสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีสิ่งมีชีวิตกันแน่ แล้วก็จะสามารถสรุปได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างแน่ชัดนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ เปิดประตูให้หน่อยครับ เปิดประตูให้หน่อยครับเนี่ยเราบอกได้ไหมครับว่าเป็นจริงเป็นเท็จ บอกไม่ได้นะครับ แล้วก็เปิดประตูให้หน่อยครับ ไม่เป็นทั้งประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ห้าเปิดประตูให้หน่อยครับ จึงไม่เป็นประพจน์นะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน ง่ายนิดเดียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนสำหรับการเรียนในครั้งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบอกความหมายของประพจน์ แล้วก็จำแนกข้อความว่าเป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์ถูกไหมครับ ซึ่งประพจน์คืออะไรครับ ประพจน์ก็คือข้อความหรือประโยคที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งประโยคหรือข้อความดังกล่าวเนี่ยจะอยู่ในรูปของประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธก็ได้ใช่ไหมครับ และในทางตรรกศาสตร์เราจะเรียกการเป็นจริงหรือเป็นเท็จของแต่ละประพจน์ว่าค่าความจริงของประพจน์ใช่ไหมครับ และก่อนจากกันในวันนี้นะครับครูฟิลขอฝากแบบฝึกหัดไว้ให้นักเรียนลองไปทำดูสักห้าข้อนะครับ และพบกับครูฟิลได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ